อ่ะมาสวัสดีครับ อันนี้มาเป็นอัดเฉพาะกิจเนาะ เพราะว่าเพิ่งจะได้มีโอกาสทำไอตัว เบาเสียงนิดนึงผมไม่รู้ว่ามันดังไปหรือเปล่า คืออันนี้นะครับเป็นสำหรับ KC นะครับสำหรับ เวลาไปตีค่ายนะครับ ก็วิธีดึงทหารเจ็บกลับนะครับบางทีมันอาจจะเกิดความสับสนกันนิดหน่อยนะครับ ก็ ทำคลิปนี้มาสั้นๆนะครับ ใครที่ท่านไหนที่เล่น KC เนี่ยน่าจะจะได้เป็นประโยชน์นะครับ ก็วิธีดูนะครับ วันนี้เข้าเมืองนะครับ อันนี้เมืองนี้นะครับ เมือง ซีซีชางซีฉางซีชาง ซีชางเนาะไม่มีทหารเจ็บนะครับเนาะโอเค อันนี้อันนี้เคลียร์นะครับ แล้วเราก็ผมไปตีเมืองเจียหลิงของฮีโร่นะครับ เอาทหารเจ็บนะครับ ซึ่งในนี้มีทหารเจ็บ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ อันนี้ตีเสร็จแล้วนะครับ ก็เรียกคืนเลยปึ๊บ แบบนี้นะครับ ก็มาดูเห็นไหมครับ ทหารเจ็บกลับมาแล้วนะครับ เนาะไม่ต้องไม่ต้องปั๊มทหารที่ที่แคมป์นะครับ ก็ได้กลับมาเลยนะครับ ก็ไปตีใหม่ไปเอาทหารเจ็บต่อนะครับ ไปต่อนะครับ อ่ะ ก็อันนี้เป็น วิธีเล่นสั้นๆนะครับ ก็จะได้เป็นประโยชน์นะครับ เรื่องของทหารเจ็บเนาะว่าเวลาที่เรา เราสามารถปั๊มทหารให้เพื่อนได้นะครับ เราก็เอาทหารมาในนี้นะครับ เราก็ ดูนะครับนี่ ใส่ไว้นะครับ นี่ก็ใส่ไว้หนึ่งนะครับ แล้วก็เอาทหารมาทิ้งไว้ให้เรานะครับ ในเมืองนะครับไอในแคมป์ในแคมป์นะครับอ่าลองดูนะครับ ลองดู มีเวลาอีก หนึ่งนาทียี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวตีให้ดูเนาะ ตอนนี้ก็มี ทหารเจ็บ สองล้านสี่นะครับ มาเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ จัดไปนะครับ จัดเต็ม นะครับ อันนี้ที่มันยังไม่ขึ้นตัวเลขเพราะว่ามันกำลังเดินทางอยู่นะครับ นี่กำลังเดินทางอยู่นะครับ นี่สองล้านสามนะครับ ไอ้สองแสนสามนะครับ ดูผิดปะวะ อ่าสองแสนสี่นะครับ มีทหารอยู่ล้านเจ็ดนะครับ กับอีกสองแสนสี่นะครับ อันนี้เมืองก็ปักธงไว้ไปแล้วนะครับ ก็เมืองใหญ่ก็ต้องดึงดึงมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเปิดแล้วเมืองเล็กมันไม่มีโล่นะครับ เดี๋ยวดึงมาก่อน อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เจียหลิงนะครับ เจียหลิง มีเวลาเหลืออีกสามสิบห้านาทีนะครับ อ่ะมาดูนะครับสิบสองวิ ปึ๊บ อ่า นี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ เดี๋ยวดูว่าได้ทหารเจ็บเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ก็เหมือนเดิมนะครับ มาดูนี่ทหารเจ็บ ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ อ่ะ ดึงกลับไปนะครับ ปึ๊บ หายไปแล้วนะครับ ก็เด้งกลับมานี่เลยนะครับ ด้วยความ ด้วยความรวดเร็วนะครับ เอ่อ เมื่อกี้มันมีอีกชุดหนึ่งเนาะ ผมดึงกลับมาแล้ว ผมไม่ได้ส่งออก อ่ะ ได้ก็มีอีกแสนห้านะครับ ก็ส่งไปนะครับ คือค่อยๆทยอยส่งก็ได้ครับ มัน มันจะช่วยฟื้นให้ตามเมืองนะครับ โดยที่ไม่ต้อง เอ่อ ในเมืองเนี่ยมันสามารถช่วย recover ได้นะครับ มันจะมีอัตราบอกอยู่นะครับ ก็ ก็ไม่ ไม่จำเป็นต้องส่งไปเมืองเดียวหมดนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยนี่นะครับ ทุกชั่วโมงจะมีทหารเจ็บ เจ็ดพันสองร้อย คนนะครับ ฟื้นฟูกลับมา ก็ทยอยทยอยส่งไปนะครับ อ่า โอเค นี่ก็อันนี้ไม่มีแล้วเนาะ อ่ะ ตีใหม่นะครับ ปึ๊บ น่าจะใช้เป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ ที่เวลาลง KC แล้วก็ดึงทหารเจ็บนะครับ เราจะได้เล่นเป็นเนาะ โอเค ก็ ห้านาทีนะครับ สั้นๆ อันนี้ดูไว้ประดับเป็นความรู้นะครับ เวลาลงเราจะได้ชำนาญมากขึ้นนะครับ โอเค จบเท่านี้ขอบคุณครับ